ใช่ พี่โมนี่คืออะไรคะ
หมูสามชั้น
เหรอไหนเอาถุงมาโชว์หน่อย หมูเจใช่ไหมเอาฝั่งอ๋อ
เจ
นี่คืออาหารหมูเจ
โฆษณาต้องเข้าแล้ว
สามชั้นใช่ไหมสามชั้นสามชั้นสามชั้น
สามชั้น
สามชั้น หมูสามชั้น ไปใส่แกงอะไรคะเนี่ย
แกงนางหวาน
แกงนางหวานไหนเราไปดู
อาหาร อาหารบ้านบ้าน
ไปดู ไปดูนางหวานหน่อย อ๋อ เตรียมของจะแกง โอ
อันนี้ต้มแล้ว
้ ต้มเรียบร้อยแล้ว
ต้มแล้วหนึ่งรอบ
เนี่ย นี่คือนางหวานนะคะ จะแกงใส่หมูสามชั้นนะคะ โดยแม่ครัวมาจากโนนไทย โคราช คนโคราช <laughs>
ล้างมือแล้วนะ
จ้า
ไม่ใส่ถุงมือแต่ล้างมือแล้วนะ
อืม
มันไม่งอกเลยอยู่นี่
แม่อะไรแม่
หวานไปสามสิบ
ญาติ
แม่ทำอะไรคะ
ไร่
หวานในงอกกันเยอะเลย
กำลังผัดพริกแกงนะคะ
อ๋อ อันนี้คือพริกแกงเผ็ดใช่ไหม
จ้า จ้าชุดแกงเก็บแกงแกงเผ็ดค่ะ
ใหญ่ควรไม่มานี่
แม่จะทำแม่จะแกงอะไรคะ
มาตั้งแต่วานเนี่ยก็วันนี้ก็เลย
แกงนางหวานเจ้าค่ะ
ไม่มีใครอยู่
อ๋อนี่นี่นี่คือ
แกงบอนแกงบอนค่ะ
บ้าน
อันนี้วิธีทำค่ะ
แกงนางหวานอ๋อ
ดูแลบ้านแทนเพราะว่าลูกหลานไปโรงเรียนกัน
นี่คือวิธีทำ นี่คือแกงนางหวานนะคะ
จ้าเอาจ้าเอาเข้ามาเอาเข้ามาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะถูกมือ
อ๋อใส่น้ำกะทิใช่ไหมแม่คนไปเหรอเนาะกี้
ใช่ค่ะมีน้ำกะทิหัวกะทิค่ะ
ค่อยๆใส่ไปทีละหน่อยเหรอ
ค่ะ
ทำไมเราไม่ใส่ทีเดียวเยอะเลย
ไม่ได้แล้วมันไม่อร่อย
อ๋อ ค่อยๆเคี่ยวไป
ใช่
สุดยอด
โอเค เอาละเอา ถังน้ำตาลปี๊บมาไว้ให้แม่ด้วยนะเออนี่เหรอไม่ใช่อันนี้เดี๋ยวใส่ทีหลังมันเลยลูก
ไม่ไม่ใช่ หนูจะถ่าย
โอ้โหเหรอสาธุ
<laughs> อ๋อ แม่เขาจะแกงนางหวานใส่หมูสามชั้นเจ
แม่ หมูสามชั้นเจ เฮ้ยพ่อทำอะไรเดี๋ยวนี้อยู่บ้านน่ะ
นี่ค่ะ วัตถุดิบในการแกงนางหวานแกงมังนะคะ
ถึก ทำอะไรอยู่บ้านเนี่ย
แกงมัง
ทำไร่ทำนา
คิดถึงพาไปลงเขาเกือบตายเนาะเราเนี่ย จำได้ไหม
จำได้
เนาะ
เคี่ยวก่อน
ตัดสินใจน่ะ
เคี่ยวพริกแกงใส่กะทินะคะ
ทางนั้นก็หายไปแล้ว
เนาะ
ไม่ได้เลยเมื่อกี้ มาดูวิธีการแกงนางหวานของคุณแม่ แม่ครัวมืออาชีพ คุณแม่เคี่ยว เคี่ยวพริกแกงเผ็ดใส่กับกะทิ ใส่อะไรมั่งแม่ซอส
มีซอส มี
นี่คือวัตถุดิบนะคะใส่หมูชั้น
ซอสแม็กกี้หมูสามชั้น มี
นี่อันนี้
อันนี้คือหมูสามชั้นเจ
แม่มือแกงใช่ไหมเนี่ย
นะ
ค่ะ
แม่มือแกงใช่ไหมเนี่ย
ใช่ โอ้แม่ทำมาหลายอย่างขยำขยำใส่น้ำร้อน
อ๋อ แม่จะใส่น้ำตาลสองอย่าง
จ้าต้องใส่สองอย่างจ้าใส่น้ำตาลปี๊บค่อยอร่อยลูก
น้ำตาลทรายกับน้ำตาลปี๊บแล้วก็เกลือ
กลมกล่อมลูกกลมกล่อม
แล้วก็ นี่คือวัตถุดิบนะคะ ซอสแม็กกี้ กับ ซีอิ๊วขาว
เอาเอาอันนั้นมาที่ไหนลูก
แกงนางหวานแกง
เอาน้ำหวานมาที เอาสองถุงหรือสามชิ้น
นางหวานมาที นี
โอ้ย่น่าอร่อยน่าอร่อย
ใส่นางหวานไปนางหวานไปแล้ว อันนี้แม่นึ่งเนาะแม่นึ่งหรือแม่ต้มหวาน
ต้มต้มต้มมาลูกลวกลวกเขาเรียกลวกนะ
อ๋อลวก ลวกไว้แล้ว นี่ถุงที่สองพ่อแล้วแม่สาม
สามถุงพอลูกนี่จะบ่หมด
เอาน้ำมะขามเปียกเลยใช่ไหมตอนนี้
นี่นะ จ้าน้ำมะขามเปียกถ้วยนึงแล้วลูกออกเปรี้ยว
พี่อูข้อน้ำมะขามเปียกแน่
ใครมีโทรศัพท์โทรไปหามาซื้อขนมจีนเข้ามาด้วย
ๆเอาหมดหมดแล้วเหรอเมื่อวานน่ะ
ไม่ได้เลยเมื่อกี้ มาดูวิธีการแกงนางหวานของคุณแม่แม่ครัวมืออาชีพ คุณแม่เคี่ยว เคี่ยวพริกแกงเผ็ดใส่กับกะทิ ใส่อะไรมั่งแม่ซอส
มีซอส ม
นี่คือวัตถุดิบนะคะใส่หมูชั้น
ี ซอสแม็กกี้หมูสามชั้น มี
นี่อันนี้
อันนี้คือหมูสามชั้นเจ
แม่มือแกงใช่ไหมเนี่ย
นะ
ค่
ว่าไง
แม่มือแกงใช่ไหมเนี่ย
ะ
ใช่ โอ้แม่ทำมาหลายอย่างขยำขยำใส่น้ำ
อ๋อแม่จะใส่น้ำตาลสองอย่าง
จ้าต้องใส่สองอย่างจ้าใส่น้ำตาลปี๊บค่อยอร่อยลูก
น้ำตาลทรายกับน้ำตาลปี๊บแล้วก็เกลือ
กลมกล่อมลูกกลมกล่อม
แล้วก็ นี่คือวัตถุดิบนะคะซอสแม็กกี้ กับ ซีอิ๊วขาว
เอาเอาอันนั้นมาที่ไหนลูก
แกงนางหวานแกง
เอาน้ำหวานมาที เอาสองถุงหรือสามถุง
นางหวานมาที นี
โอ้ย่น่าอร่อยน่าอร่อย
ใส่นางหวานไปนางหวานไปแล้ว อันนี้แม่นึ่งเนาะแม่นึ่งหรือแม่ต้มหวาน
ต้มต้มต้มมาลูกลวกลวกเขาเรียกลวก
อ๋อลวก ลวกไว้แล้ว นี่ถุงที่สอง พ่อแล้วแม่สาม
สามถุงพอลูกนี่จะบ่หมด
เอาน้ำมะขามเปียกเลยใช่ไหมตอนนี้
นี่นะ จ้าน้ำมะขามเปียกถ้วยนึงแล้วลูกออกเปรี้ยว
พี่อูข้อน้ำมะขามเปียกแน่
ใครมีโทรศัพท์โทรไปหามาซื้อขนมจีนเข้ามาด้วย
ๆเอาหมดหมดแล้วเหรอเมื่อวานน่ะ